ผมก็จะซื้อนะครับ จะรับเงินสดหรือนะครับทองคำผมก็ยินดีนะครับที่จะประกาศรับซื้อและก็รับแลกของเพื่อนๆนะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือนะครับซึ่งเป็นเหรียญเรียกว่านะครับเหรียญ1สตางค์สยามรัฐแบบนี้นะครับ เรามาดูข้อมูลกันนะครับว่าเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนั้นเป็นเหรียญแบบไหนนะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับที่นะฮะเก็บไว้สะสมไว้นะครับถ้าท่านไม่ต้องการเก็บสะสมนะครับต้องการที่จะปล่อยออกมานะครับเพื่อที่จะนำเงินนั้นนะครับมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในช่วงโควิด -19 ซึ่งยากลำบากในการหาเงินในครั้งนี้นะครับเรามาดูข้อมูลกันครับเหรียญแบบไหนที่ผมจะประกาศรับซื้อในวันนี้แลกทองคำก็ได้หรือจะรับเงินสด 5,000 ถึง 10,000 บาทครับสยามชาแนลยินดีที่จะประกาศรับซื้อเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe